ทุกคนวันนี้เราสั่งของจากToo Good To Go นะคะ วันนี้สั่งจากAsda เนาะในราคา 4 ปอนด์ 40 นะคะ มาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ถุงนี้นะคะนี่นะคะ ก็มันเหมือนกลุ่มถุงสุ่มนะคะ ทุกคนแล้วแต่ว่าเขาจะใส่อะไรให้เรานะคะ ก็มีอันนี้นะคะที่แบบว่าเหมือนแบบสินค้าที่ว่ามันกำลังจะหมดอายุนะคะ หรือว่าหมดอายุวันนี้นะคะเขาก็จะเอามาทำแบบเป็นกล่องสุ่มนะคะ ก็ยี่เคยสั่งมาแล้วนะคะ แต่ไม่เคยสั่งจาก Asda เลยนะคะ ก็วันนี้มาลองสั่งดูนะคะ แต่ละร้านนะคะแล้วแต่ราคาที่เขาจะจัดทำกล่องถุงสุ่มนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ในราคา 1 ปอนด์เนาะก็อันนี้จะเป็นแบบสลัดนะคะ เป็นสลัด เราก็จะมีไก่นะคะ มี chicken นะคะ เราก็เอาไปย่างกินกับข้าวนะคะ เหมือนอาหารอินเดียเนี่ย เหมือนอินเดีย แล้วก็มีโยเกิร์ตนี่นะคะเขาลดราคามา 40p นะคะ แล้วก็มี garlic bread นะ เป็นขนมปังใส่กับเนยกระเทียมนะคะ ถามว่าคุ้มไหมนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะspring roll เนี่ยปอเปี๊ยะ เป็นปอเปี๊ยะนะคะ เป็น vegetable ปอเปี๊ยะ ถือว่าคุ้มนะคะ ในราคา 4 ปอนด์นะคะ 4 ปอนด์ 40 แล้วก็มีItalian mozzarella นะคะ เป็นชีสนะคะ ชีสนมเนาะ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ คือของยังดีหมดนะคะ แต่ว่ามันหมดอายุวันนี้นะคะ <coughs> เขาก็เลยเอามาลด แล้วก็มะม่วงอีกสองลูกนะคะ แล้วก็มีพิซซ่า นี่ทุกคนพิซซ่านะคะ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมที่กิ๊กสั่งไปนะคะ 4 ปอนด์นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ 4 ปอนด์นะคะ ในราคา 4 ปอนด์ทั้งหมดนี้นะคะ ก็นะคะถ้าคลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนเห็นว่ามีสาระน่ารู้หรือว่าน่าสนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าใครอยากให้ทำกล่องถุงสุ่มอีกนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ